Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ไก่ชนนะครับ สายอนุรักษ์นะครับไม่ใช่สายตีนะครับ เดินผมชอบนะครับ ก็เลย ขอเข้ามาคู่หนึ่ง พอดีเจ้าของเขา กำลังจะเลิกเลี้ยงนะครับ ผมเห็นพ่อมันเก่งครับ18ไฟนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ผมก็เลยเอาลูกมันมาเลี้ยงนะครับ ครับนี่ก็อยู่กับผมมาจนเป็นหนุ่มแล้วนะครับมาตั้งแต่เล็กๆ โตเป็นหนุ่มแล้วครับตอนนี้ น่าจะประมาณ5 เดือนได้แล้ว นะครับ สวยงามครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคู่เกิดนะครับ ตัวเมียตัวนี้คู่เกิด นะครับ คนนี้เป็นคู่เกิด นะครับบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่สายตีนะครับสายอนุรักษ์ นะครับตัวมันจะ สูญพันธุ์ไปก่อนนะครับก็เลย ขอเข้ามาตั้งแต่เล็กๆนะครับเอามาเลี้ยงไว้ ตอนนี้ได้ประมาณ5 เดือนกว่าแล้วครับ ครับ ยังไม่เคยตีไม่เคยปั้มนะครับ เลี้ยงเพราะใจชอบนะครับ ครับก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับก็เป็นอีก เหล่าหนึ่งที่เลี้ยงไว้นะครับนอกจากไก่ป่าไก่ต่อนะครับ ก็ เลี้ยงไก่ชนไว้ด้วยนะครับแต่ว่า เลี้ยงเชิงอนุรักษ์นะครับไม่ได้ เชิงธุรกิจหรือสายตีนะครับต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อน ผมเห็นว่าพ่อเขาเก่งครับ ผมว่าเลิกเลี้ยงไปแล้วเดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีเชื้อสายผมก็เลย เอามาทำสายไว้ก่อนนะครับ หน้าตาเขาผมให้ชื่อว่า คมเล็กครับ หมูไม่เคยตีนะครับไม่เคยปั้มนะครับ ครับก็เอามาฝากเพื่อนๆดูนะครับ สำหรับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว นะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว นะครับ ตอนนี้ลูกไก่เยอะครับเดี๋ยว เดือน2 เดือนนี้จะแบ่งแล้วครับ20 กว่าคอกครับ นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ